ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ฟ้าใหม่อมูเลตนะครับ ก็จะนำเสนอ พระผงนะครับปิดตาขององค์หลวงปู่ทิมนะครับ สร้าง ในปี 2517 นะครับ เป็นพระปิดตาที่ได้รับความนิยมนะครับ เป็นเนื้อผงพายกุมารนะครับ ที่พิเศษก็คือ ท่านจะเอาเศษ พลอยนะครับที่ตำนะครับมากดใน องค์พระด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยัน อักขระ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เขาเรียกหรือเรียกว่ายันห้านะครับ เนื้อผงก็พุทธคุณ จะเป็นเนื้อผงละเอียดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับปิดตาพิมพ์ใหญ่ ของหลวงปู่ทิมนะครับ ซึ่งหาได้ยากอยู่พิมพ์หนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นนั่งขัดสมาธิราบนะครับ อันนี้จะเป็น ด้าน พุทธคุณด้าน โชคลาภนะครับ เรามาดูองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองก็จะเป็นลักษณะพิมพ์เดียวกันนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ลักษณะ ข้างหลังก็จะเป็นยันห้านะครับ ฝังพลอย ดูขอบข้างก็จะเป็น ขอบที่ตัดได้ เสมอสม่ำเสมอกันนะครับ ปิดตาฝังพลอย ของหลวงปู่ทิมนะครับ สร้างในปี 2517 นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงพุทธคุณจะโดดเด่นไปทางด้าน เมตตานะครับค้าขายเมตตามหานิยมค้าขายแคล้วคลาดนะครับ ก็จะมีส่วนผสม เกศาธาตุขององค์หลวงปู่ทิมด้วยนะครับ ในการ สร้าง พระปิดตาด้วยนะครับ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ศึกษาดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ได้ศึกษากัน ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับฟ้าใหม่อมูเลตด้วยครับขอบคุณ